หลังจากเราร้องเพลง ทักทายใช่ไหมทักทายอาเซียนจบ ต่อไปเรามารู้จักสัตว์ สัตว์ของแต่ละประเทศของอาเซียนเราว่าสัตว์ประจำชาตินี่มีอะไรบ้าง เราดูเพลงแล้วร้องตามด้วยนะลูกพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าดูดูเอาตามเลยลูก ยิ้มด้วยกัน
ช้างคือสัตว์ไทยลาวสิงโตเจ้าคือสิงคโปร์ มังกรโคโมโด มังกรโคโมโด อินโดนีเซียที่เราต้องจำ เสือโคร่งประจำมากมาย
ทั้ง
ทั้งบรูไนมาเลเซียพม่า กูปรีกัมพูชา กูปรีกัมพูชากระบือนั่งนาเวียดนามฟิลิปปินส์ ช้างคือสัตว์ไทยลาวสิงโตเจ้าคือสิงคโปร์ มังกรโคโมโด มังกรโคโมโด อินโดนีเซียที่เราต้องจำ เสือโคร่งประจำมากมายทั้งบรูไนมาเลเซียพม่า กูปรีกัมพูชา กูปรีกัมพูชากระบือนั่งนาเวียดนามฟิลิปปินส์กระบือนั่งนาเวียดนามฟิลิปปินส์ นั่งนาเวียดนามฟิลิปปินส์ นั่งนาเวียดนามฟิลิปปินส์
อ๋อเก่งมากสุดยอดเลยปรบมือตัวเองหน่อย